สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มโตออโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ส้มจะมาแนะนำสมาชิกท่านใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็พี่พานะคะนภพรเทือกเขาค่ะ
ค่ะพี่พา
มาจากอยุธยาค่ะ
จ้าพี่พาวันนี้พี่พามาซื้อรถอะไรคะ
อ๋อวันนี้จะมาดูแคมรี่ค่ะ
มาดูแคมรี่ไฮบริดเนาะ
ค่ะไฮบริดค่ะ
จ้าอันนี้พี่พารู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนคะ
อ๋อจากเพจค่ะ
จากเพจ Facebook เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะซื้อรถคันนี้
ก็เข้ามารู้สึกจะไม่ถึง10 นาทีอ่ะ <laughs> แค่ไปดูรถก็
<laughs> 10 นาทีเองเนาะอะไรทำให้พี่พาเชื่อมั่นในศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ถึงได้ตัดสินใจได้รวดเร็วขนาดนี้คะ
ก็ ตั้งแต่ที่จะเริ่มมาก็คือว่าโทรศัพท์เข้ามารู้สึกว่าพนักงานรับโทรศัพท์เร็วมาก
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็คือแบบ คือแบบ พูดจาก็คือแบบดีแล้วก็แบบ
จ้ะ
คือการถ่ายเทของพนักงานก็คือแบบต่อคนต่อคนนี้คือ smooth
smooth เนอะรวดเร็วทันใจ
ทุกอย่าง smooth รวดเร็วทันใจแล้วก็ให้กับบริการดีพอเข้ามาก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะพนักงานทุกคนก็หน้าตาสดใสแจ่มใสทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะทีนี้ส้มขออนุญาตให้พี่พานะคะ
ค่ะ
ประเมินความพึงพอใจว่าส้มจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่ลูกค้าวางใจได้ไหมนะคะโดยส้มจะนับ1 2 3นะคะถ้าได้ให้พี่พาบอกว่าส้มสุดยอดแต่ถ้าไม่ได้ก็ยืนสวยๆได้เลยนะคะขออนุญาตนับเลยนะคะ1 ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดยอดค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะก็ขอให้พี่ซื้อรถไปได้มีความสุขความเจริญรวยๆนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ